เช็ดที่ผิวหนังปุ๊บมันจะเลยออกจากผิวเราอย่างรวดเร็ว ซึ่งการระเหยเนี่ยมันต้องใช้พลังงานความร้อน แอลกอฮอล์เนี่ยก็จะดูดพลังงานความร้อนบริเวณผิวหนังเพื่อใช้ในการระเหย จึงทำให้เวลาผู้ป่วย โดนแอลกอฮอล์เช็ดเนี่ยจะรู้สึกเย็น บริเวณผิวหนังก็จะสูญเสียความร้อนออกไปเนาะ ก็จะทำให้เวลาเราฉีดเนี่ยเวลามันไม่ร้อนมันก็ไม่ระบมแค่นั้นแหละ ก็เลยต้องใช้แอลกอฮอล์เช็ด และอีกอย่างนึงก็คือใช้ฆ่าเชื้อด้วยเนี่ยแหละ อ่ะ เมื่อกี้เนี่ยเป็นสูตรที่มินพูดถึงเมื่อกี้ว่าทำไมเราต้องรู้กราฟการเปลี่ยนสถานะ ทำไมเราต้องรู้กราฟการเปลี่ยนอุณหภูมิ อันนี้เป็นสูตรที่สอง กับสูตรที่สาม อ่ะมาดู เป็นเรื่องความจุความร้อนแล้วก็ความร้อนร้อนแฝง สารแต่ละชนิดเนี่ยก็จะมีการรับหรือคายพลังงานความร้อนต่างกัน โดยปริมาณความร้อนที่ ทำให้สารชนิดหนึ่งเนี่ยมีอุณหภูมิเปลี่ยนไปหนึ่งหน่วย เราเรียกว่าความจุความร้อน ความร้อนที่ทำให้อุณหภูมิเปลี่ยนไปเรียกว่าความจุความร้อน ในหน่วย เอส ไอ ก็จะมีหน่วยเป็นจูลต่อเคลวิน หรือว่าถ้าเราใช้ที่บ้านเราก็เป็นแคลอรี่ต่อองศาเซลเซียสก็ได้ ซึ่งค่าความจุความร้อนของสารเนี่ยนอกจากจะมีความต่างกันตามชนิดของสารแล้วเนี่ยยังขึ้นอยู่กับปริมาตรหรือว่ามวลของสารด้วย โดยค่าความจุความร้อนต่อหนึ่งหน่วยของมวลสารเนี่ยเราเรียกว่าความจุความร้อนจำเพาะ เป็น C เล็ก ความจุความร้อนเป็น C ใหญ่ ซึ่ง C เล็กเนี่ยจะมีหน่วยเป็นจูลต่อกิโลกรัมคูณเคลวิน หรือแคลอรี่ต่อกรัม คูณองศาเซลเซียสก็ได้ โอเคนะอ่ะเรามีสองคำความจุความร้อนกับความจุความร้อนจำเพาะ ความจุความร้อนก็คือสาร ที่มีอุณหภูมิเปลี่ยนไป ส่วนความจุความร้อนจำเพาะก็คือเป็น สารตัวนั้นเนี่ยก็จะมี ค่าความจุจำเพาะของตัวเอง เช่นเหล็กมีค่าหนึ่ง กระดาษมีค่าหนึ่ง อลูมิเนียมมีค่าหนึ่ง อันนี้เรียกว่าความจุความร้อนจำเพาะ ต่อมาคำสุดท้ายก็คือความจุความร้อนโมลาร์ ความจุความร้อนโมลาร์เนี่ยก็คือเป็น เสียงรถดังดัง ก็คือเป็นปริมาณความร้อนที่ทำให้สารปริมาณหนึ่งมวลเนี่ย เปลี่ยนอุณหภูมิไปหนึ่งองศา ทำให้สารเปลี่ยนอุณหภูมิไปเราเรียกว่าความจุความร้อนโมลาร์ซึ่งเราจะเขียนความสัมพันธ์ของสูตรมาได้สองสูตรก็คือ Q เท่ากับ C ใหญ่ เดลต้า T กับ Q เท่ากับ เอ็ม ซี เดลต้า T อ่ะ อ่ะ Q คืออะไร Q ก็คือความร้อนมีหน่วยเป็นจูลหรือว่าแคลอรี่ก็ได้ เดลต้า T ก็คืออุณหภูมิที่ เปลี่ยนไปจะเป็นองศาเซลเซียสก็ได้ C ใหญ่คือค่าความจุความร้อน ส่วน C เล็กคือค่าความจุความร้อนจำเพาะ ซึ่งจริงๆมันต้องให้ตารางเนี่ย ค่าแต่ละตัวมันก็จะต่างกันเห็นไหมสาร อย่างอลูมิเนียมมีความจุความร้อนจำเพาะเท่ากับเก้าร้อยอย่างเงี้ย ในหน่วยจูลนะ ถ้าเป็นแคลอรี่ก็คือ ศูนย์จุดสองหนึ่งห้า ความจุความร้อนโมโมลโมราก็คือ ยี่สิบสี่จุดสาม ก็คือสารแต่ละชนิดเนี่ยก็จะมีแตกต่างไป โอเคนะอ่ะตัวนี้ Q เท่ากับ C delta T กับ Q เท่ากับ เอ็ม ซี delta T เห็นไหมมันมี delta T ก็คือมีอุณหภูมิ แสดงว่าสองสูตรนี้จะใช้เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิ จริงๆนะ สูตรเดียวก็ได้ มันคือสูตรเดียวกันอ่ะ ใช้สูตรข้างล่างก็ได้ ก็คือสูตรเดียวกันเนี่ยแหละลูก มันคือสูตรที่ใช้ในการเปลี่ยนอุณหภูมิ เพราะว่ามันมีอุณหภูมิเข้ามาเกี่ยวข้อง เดี๋ยวเราจะเจออีกสูตรหนึ่งก็คือสูตรที่ใช้ในการเปลี่ยนสถานะ หรือบางทีมันจะมิกกันเลยก็ได้ อ่ะมาลองดูตัวอย่าง ข้อแรกโจทย์บอกว่า ทองแดงเนี่ย อันนึงปิดคำตอบก่อน ก็บอกไม่เห็นเป็นกองชุด ชุด อ่ะข้อแรกโจทย์บอกว่าทองแดงก้อนหนึ่งเนี่ยมีความจุความร้อนหนึ่งร้อยแคลอรี่แสดงว่าตัวนี้เป็นค่า C ใหญ่นะความจุความร้อน ที่อุณหภูมิหนึ่งร้อยองศาแสดงว่าให้ T มา T หนึ่งเพราะว่ากอไก่มี T สองเขาบอกว่าถ้าอุณหภูมิลดลงเหลือสามสิบองศาก็คือ T สอง ทองแดงจะคายความร้อนเท่าไหร่แสดงว่าโจทย์ให้หา Q ของทองแดงใช่ไหมกอไก่ส่วนขอไข่เขาบอกว่าถ้าความจุความร้อนจำเพาะของทองแดงเนี่ยเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่ง แคลอรี่ก็คือ C เล็กเนอะความจุความร้อนจำเพาะ อ่ะ มวลของทองแดงจะเป็นเท่าไหร่โจทย์ให้หา M อ่ะเรามาดูกอไก่ก่อน กอไก่เราจะใช้สูตร Q เท่ากับ C delta T ได้เลย อ่ะ C โจทย์บอกมาแล้วคือหนึ่งร้อย delta T ก็คือ เปลี่ยนแปลงเนอะเอาปลายลบต้นก็คือเอา T สองลบเอา T หนึ่งลบ T สองผู้ผิดเอาต้นลบปลาย หนึ่งร้อยลบสามสิบ ก็จะเหลือเป็นหนึ่งร้อยคูณด้วยเจ็ดสิบดังนั้นคำตอบก็คือ เจ็ดพัน หน่วยเป็นแคลอรี่นะทำไมถึงรู้ว่าเป็นแคลอรี่ก็นี่ไง แคลอรี่ต่อองศาเซลเซียสอ่ะดังนั้นกอไก่ Q ได้ เจ็ดพัน ต่อมาเรามาดูขอไข่ขอไข่เนี่ยเขาให้หาค่า M ให้ค่า C C เล็กมา C ใหญ่รู้อยู่แล้วจากจากโจทย์ดังนั้นเราใช้สูตรว่า C เท่ากับ เอ็ม ซี C เล็กซึ่งเราจะหา M M ก็จะเท่ากับ C ใหญ่ส่วน C เล็ก C ใหญ่โจทย์บอกออกมาว่าร้อย C เล็กโจทย์บอก ศูนย์จุดหนึ่ง ดังนั้นมันคือการเอา หนึ่งพัน หารหนึ่งใช่ไหมจุดดังนั้นมวลจะเท่ากับ หนึ่งพัน กรัม จบ ทำไมถึงกรัมเนี่ยเป็นกรัมนะแคลอรี่ต่อกรัม เราก็เลยตอบหน่วยเป็นกรัมแต่ถ้ามันเป็น จูลต่อกิโลกรัมหน่วยก็จะกลายเป็นกิโลกรัมแค่นั้นเอง อ่ะต่อมามาดูข้อถัดไป อ่ะตัวบอกว่า น้ำตกจากที่สูงห้าสิบเมตร แสดงว่าตัวนี้คือความสูงก็คือ h จะมีอุณหภูมิสูงขึ้นกี่องศาแสดงว่าโจทย์ให้หาค่า T ถ้าพลังงานศักย์โน้มถ่วงของน้ำขณะเปลี่ยนตำแหน่งกลายเป็นพลังงานความร้อนทั้งหมด กำหนดให้ความจุความร้อนจำเพาะความจุความร้อนจำเพาะคือค่าอะไรค่า C เล็กใช่ไหม อ่ะ อันนี้มันจะเป็นสูตรมันจะเป็นโจทย์มิกหน่อยก็คือเอาเรื่องของพลังงานศักย์โน้มถ่วงมาหา เพื่อจะหามาหาอุณหภูมิซึ่ง มันเป็นเรื่องเดียวกันพลังงานศักย์โน้มถ่วงก็คือ อี พี เนาะ มันก็เท่ากับ Q นั่นแหละซึ่ง อี พี เนี่ยมันเท่ากับ เอ็ม จี เอช พลังงานศักย์โน้มถ่วงสูตรของเขา Q ก็เท่ากับ เอ็ม ซี delta T ไม่งงนะก็คือสูตรนั่นแหละ อี พี เท่ากับ เอ็ม จี เอช Q เท่ากับ เอ็ม ซี delta T แต่สิ่งที่โจทย์อยากให้เราหาเนี่ยก็คืออยากให้เราหา delta T หนูเห็นไหม M กับ M เนี่ยมันจะตัดกันได้ อยู่คนละฝั่งเนาะตัดกันออกไป อ่ะดังนั้นเราจะหา delta T เราก็ย้ายข้าง delta T ไว้ตรงนี้ แล้วก็ย้าย C ลงไปหารแบบนี้ โอเคนะค่า G ก็คือสิบค่าแรงโน้มถ่วงของโลกค่า H โจทย์บอกมาคือห้าสิบ ค่า C คือ สี่พันสองร้อย ดังนั้น delta H เนี่ยจะเท่ากับห้าร้อยหารด้วย สี่พันสองร้อย ศูนย์ตัดศูนย์ ศูนย์ตัดศูนย์ ห้าอะไรได้สี่สิบสองไม่ได้ก็คือใส่ศูนย์ใช่ไหม ห้าอะไร สี่สองอะไรได้ห้าไม่ได้สี่สิบสองอะไรได้ห้าสิบก็สี่สองหนึ่งคำตอบก็ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง ดังนั้นอุณหภูมิที่เปลี่ยนไปก็คือ ศูนย์จุดหนึ่ง เคลวิน ทำไมถึงใช้หน่วยเคลวินเพราะว่านี่ไง สี่พัน จูลต่อกิโลกรัมเคลวินก็เลยใช้หน่วยเคลวิน ไม่งงนะ อ่ะ ต่อมาข้อสุดท้ายเลย โจทย์บอกว่าถ้าต้องการให้ของเหลวมวล ห้าสิบ กิโลกรัม โจทย์ให้ M มาหนึ่งตัวแล้ว ร้อนขึ้นจาก สิบห้า องศาเซลเซียสเป็น หนึ่งร้อย อันนี้เป็น ที หนึ่ง กับ ที สอง แต่ต้องใช้ความร้อน แปดร้อย กิโลจูลก็คือ Q ความจุความร้อนจำเพาะจะเป็นเท่าไหร่ โจทย์ให้เราหา C เล็ก ให้ M ให้ Q ให้ T หา C เล็ก ดังนั้น Q เท่ากับ เอ็ม ซี delta T เราจะหา C เนาะ ก็จะย้ายข้างก็เป็น Q ส่วนด้วย M delta T ไม่งงนะ ค่า Q คือ แปดร้อย กิโลจูล จริงๆมันต้องจูลเฉยๆเนาะ กิโลก็คือคูณสิบกำลังสาม ก็คือ แปดร้อย คูณสิบกำลังสาม ค่า M คือ ห้า delta T ก็คือเอา หนึ่งร้อย ลบ สิบห้า มันจะได้ แปดสิบห้า นะ ลบไปเลยนะ เดี๋ยวมาคิดเลข ก็จะเป็น C เท่ากับ แปดร้อย คูณ สิบ กำลังลบสาม แปดสิบห้า คูณ ห้า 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 ยี่สิบห้า ใส่ ห้า ตัว สอง แปด ห้า สี่สิบ เป็น สี่ร้อยยี่สิบห้า สี่ร้อยยี่สิบห้า หาร แปดร้อย มันจะได้ประมาณ หนึ่ง กว่าๆเนาะ ก็เป็น หนึ่ง คิดมาตรงๆเลยก็ได้ แปดร้อย หาร สี่สองห้า มันจะได้ หนึ่งจุดแปดแปด คูณ สิบ หนึ่งจุดแปดแปดสอง คูณ สิบ กำลังลบสาม แล้วเราจะทำให้ e ลบสาม เนี่ย มันหายไป เฮ้ย ไม่ใช่ลบสามนะ มันคือสามนี่ขอโทษ กำลังสามใช่ไหม อ่ะ เราจะทำให้สิบกำลังสามหายไป เราก็เลื่อนจุดไปสามครั้ง หนึ่ง สอง สาม ดังนั้นค่า C ก็จะได้ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสอง จูลต่อกิโลกรัมคูณเคลวิน จบ มีใครงงไหม มีใครงงอะไรไหม อันนี้เป็นเรื่องของการเปลี่ยนอุณหภูมินะ เดี๋ยวเราจะไปดูการเปลี่ยนสถานะกันอีก อ่ะ ต่อมา อันนี้ก็คือเป็นตารางที่มีให้ดูเมื่อกี้ ถ้าเราพิจารณาสารที่เปลี่ยนสถานะ เราจะต้องใช้ความร้อนค่าหนึ่งเพื่อทำการเปลี่ยนสถานะ โดยอุณหภูมิไม่เปลี่ยนแปลง ก็เหมือนเมื่อกี้ที่มีให้ดูกราฟตัวนี้ กราฟนี้ โอ้ยไม่ใช่ กราฟนี้ที่อุณหภูมิไม่เปลี่ยนแปลงก็คือช่วงเนี้ย ใช่ไหม เปลี่ยน เปลี่ยนสถานะอย่างเดียว การที่มันไม่เปลี่ยนอุณหภูมิเนี่ย ปริมาณความร้อนนั้นเราจะเรียกว่าความร้อนแฝง เปลี่ยนแต่สถานะไม่เปลี่ยนอุณหภูมินะ แล้วก็ค่าความร้อนแฝงต่อหนึ่งหน่วยของสารเนี่ย เราเรียกว่าความร้อนแฝงจำเพาะ ดังนั้นเพื่อไม่ให้งง เมื่อกี้เราเรียนเป็นการเปลี่ยนอุณหภูมิ การเปลี่ยนอุณหภูมิเนี่ยจะมีสองคำ ก็คือคำว่าความจุความร้อนกับความจุความร้อนจำเพาะ ก็คือเป็นตัว C ใช่ไหม แต่ถ้าเป็นการเปลี่ยนสถานะจะเป็นคำว่าความร้อนแฝงกับกับคำว่าความร้อนแฝงจำเพาะ ก็คือเป็นตัว L โอเคนะ ถ้าเปลี่ยนอุณหภูมิใช้ตัว C ถ้าเปลี่ยน สถานะใช้ตัว L อ่ะซึ่งค่าอันนี้เป็นสูตรที่สาม ก็คือ Q เท่ากับ เอ็ม แอล ใช้ในกรณีที่เปลี่ยนสถานะนะ Q คือความร้อน M ก็คือ คือมวล L ก็คือความร้อนจำเพาะเนาะ ซึ่งสารแต่ละตัวเนี่ยก็จะมีค่าจำเพาะความร้อนจำเพาะที่แตกต่างกัน ค่าความร้อนจำเพาะเนี่ยจะมีสองอัน คือความจำเพาะของการหลอมเหลวกับคือการกลายเป็นไอ ถ้าหลอมเหลวก็คือเปลี่ยนของแข็งไปเป็นของเหลวเนาะ แต่ถ้าเกิดกลายเป็นไอก็คือเปลี่ยนของเหลวไปเป็นแก๊ส ก็ต้องดูด้วยว่าช่วงนั้นอ่ะมันเป็นเปลี่ยนสถานะช่วงไหน เราก็ต้องใช้ตัวเลข ของช่วงนั้นๆ เดี๋ยวมาลองดูตัวอย่าง ส่วนใหญ่ โจทย์ของ โจทย์ของการเปลี่ยนสถานะเนี่ยมันจะมาควบคู่กับการเปลี่ยนอุณหภูมิ เพราะว่า ถ้ามันจะเปลี่ยนสถานะได้มันต้องเปลี่ยนอุณหภูมิมาก่อน อย่างเช่น น้ำแข็งก็ต้องเปลี่ยนเป็นน้ำก่อน ก็คือเป็นการเปลี่ยนอุณหภูมิก่อนเนาะ และเปลี่ยนน้ำ แป๊บนึงนะพูดผิด ถ้ามันจะมาเปลี่ยนสถานะได้ เออ มันก็ต้องเปลี่ยนอุณหภูมิด้วย อย่างกราฟที่มีให้ดู ก็คือเปลี่ยนของแข็งมาเป็นของเหลว เปลี่ยนของเหลวมาเป็นแก๊ส อย่างเงี้ย เดี๋ยวลองดูตัวอย่างก็ได้ กี่ข้อนี้ ดูดิมีแบบฝึกหัดให้ทำไหม มาดูกัน อ่ะข้อนี้ ยาอะไรกันนี่ อ่ะโจทย์บอกว่าในการทำให้น้ำแข็งมีเปิดรูปไว้ด้วย เขาวาดรูปไว้ให้ไง ในการทำให้น้ำแข็ง ศูนย์จุดห้า กิโลกรัมที่ลบสิบองศา แสดงว่ารูปแรกคือเป็นน้ำแข็งเนาะ น้ำแข็งที่ ลบสิบองศา อ่ะ ให้กลายเป็นน้ำที่อุณหภูมิสามสิบองศา ก่อนจะเป็นน้ำได้เนี่ย มันก็ต้องเป็นน้ำแข็งที่ศูนย์องศาก่อน แล้วกลายเป็นน้ำที่ศูนย์องศา แล้วถึงจะเป็นน้ำสามสิบองศา เรานึกถึงหลักความเป็นจริงอะลูก คือน้ำแข็ง น้ำแข็งก็ต้องกลายเป็นน้ำแข็งที่เป็นลบสิบองศา ต้องกลายเป็นน้ำแข็งที่ศูนย์องศาก่อน และน้ำแข็งที่ศูนย์องศาเนี่ย จะเปลี่ยนไปเป็นน้ำที่ศูนย์องศา เปลี่ยนสถานะนะ เสร็จแล้วจากน้ำศูนย์องศา เปลี่ยนอุณหภูมิไปเป็นน้ำสามสิบองศา ก็คือต้องวาดรูปตาม step นี้ เราเลยได้การเปลี่ยนความร้อนออกมาเป็นสามช่วง อ่ะ ซึ่งเขากำหนดค่าความจุความร้อนจำเพาะมาให้ ก็คือ ค่าความจุความร้อนของน้ำแข็งเป็น สองพันห้าสิบ อันนี้คือค่า C เนาะ แล้วก็ค่าความจุ จำเพาะ ของน้ำ อันนี้ก็ C อันนี้ C ของน้ำแข็ง ส่วนอันนี้เป็น C ของน้ำ ความร้อนแฝงจำเพาะของการร้อนหลอมเหลว ก็คือให้ค่า L มา ใช่ไหม ให้ทั้ง C และ L มา ดังนั้น เรามาดู step แรกก่อนก็คือ step ของ Q Q ที่หนึ่งนะ เรากำหนด Q หนึ่ง Q สอง แล้ว step ของ Q ที่หนึ่ง Q ที่หนึ่งเนี่ย มันเป็นการเปลี่ยน อุณหภูมิเนาะ เปลี่ยนอุณหภูมิ แล้วก็เขียนไปจะได้ไม่งง เปลี่ยนอุณหภูมิ อ่ะ ดังนั้น คิว หนึ่ง เนี่ย จะเท่ากับสูตรของ เอ็ม ซี น้ำแข็งของไอซ์นะ เดลต้า T ทำไมเป็นของน้ำแข็ง ก็มันเปลี่ยนน้ำแข็งไปเป็นน้ำแข็งใช่ไหม ก็ต้องใช้ของน้ำแข็ง มวลของน้ำแข็งโจทย์บอกมาแล้วคือ ศูนย์จุดห้า แล้วก็ค่าความจุก็คือเป็น สองพันห้าสิบ เดลต้า T ก็คือเปลี่ยนจากลบสิบไปเป็นศูนย์ อ่ะ เราเปลี่ยนเป็นหน่วยเคลวินก่อนนะ ลบสิบ องศาเซลเซียส เปลี่ยนเป็นหน่วยเคลวิน ก็คือเอา สอง เอา ลบสิบ ลบด้วยสองเจ็ดสาม ไม่สิ ก็เอาสองเจ็ดสามลบลบสิบ สองเจ็ดสามลบ ลบกับสิบ ก็จะได้เป็นสองหกสาม แต่ต้องติดลบเนาะ เพราะมันติดลบอยู่ แล้วก็ศูนย์องศาคือเอาสองเจ็ดสามลบศูนย์ก็ได้สองเจ็ดสาม อ่ะ ได้อุณหภูมิตามนี้ เราก็แทนไปว่าใช้สองเจ็ดสามเลยนะ ไม่ต้องหนึ่งจุด ไม่ต้องจุดหนึ่งห้า สองเจ็ดสามลบสองหกสาม อ่ะ คิดเลขออกมา ศูนย์จุดห้า คูณตึ๊ดๆคูณทุกตัวจะได้หนึ่งหมื่นสองพันห้าสิบ มิดรู้ว่าพวกเราคิดเลขกันได้อยู่แล้วนะ แค่อยากให้ดูวิธีทำก่อน เอาวิธีทำให้เข้าใจก่อนเนาะ อ่ะ ต่อมาช่วงที่สองคือช่วงของ ซี สอง เอ้ย คิว สอง คือช่วงนี้ก็คือเปลี่ยนน้ำแข็งไปเป็นน้ำ คือการเปลี่ยนสถานะ เปลี่ยนสถานะเราก็ต้องใช้สูตรว่า Q เท่ากับ คิว สอง เท่ากับ เอ็ม แอล ใช่ไหม แต่ L ตัวนี้ต้องเป็น L หลอมเหลว ทำไมถึงต้องเป็น L หลอมเหลว เพราะว่ามันเปลี่ยนจากของแข็งไปเป็นของเหลว ก็จะใช้เป็นหลอมช่วงของการหลอมเหลว M คือ ศูนย์จุดห้า โจทย์บอกค่า L มาแล้วแหละ คือ สามแสนสามพัน สามแสนสามหมื่นห้าพัน อ่ะ คิดเลขออกมาจะได้เท่ากับ หนึ่งแสนหกหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย จูล อ่ะ เราได้ คิว สอง แล้ว สุดท้ายเราจะไปหา คิว สาม คิว สาม เนี่ยเป็นการเปลี่ยนน้ำที่ศูนย์องศาเป็น สามสิบ องศา ก็คือเป็นช่วงของการเปลี่ยนอุณหภูมิ เราก็ใช้สูตร คิว สาม เท่ากับ เอ็ม ซี แต่ C ตัวนี้ต้องเป็น C ของน้ำนะ เป็น C ของ water แล้ว เพราะว่ามันเป็นน้ำ อ่ะ มวลคือ ศูนย์จุดห้า เช่นเดิม ค่า C ของน้ำโจทย์บอกมาแล้วคือ สี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบหก คูณเดลต้า T ก็คือคูณช่วงอุณหภูมิ สามสิบ ก็คือเอา สองเจ็ดสาม บวก สามสิบ ใช่ไหม ก็ได้เท่ากับ สามร้อยสาม ส่วนศูนย์องศาคือ สองเจ็ดสาม อันนี้ก็เป็น สามร้อยสาม ลบ สองเจ็ดสาม หนูคิดเลขออกมาจะได้เท่ากับ หกหมื่นสองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ จูล อ่ะ เราได้ครบทั้ง คิว หนึ่ง คิว สอง คิว สาม แล้ว แต่สิ่งที่โจทย์อยากรู้เนี่ยก็คือต้องใช้ปริมาณความร้อนกี่จูล แสดงว่าเราจะต้องเอาค่า Q ทั้งหมดเนี่ยมาบวกกัน ก็คือเอา คิว หนึ่ง บวก คิว สอง แล้วก็บวก คิว สาม คิว หนึ่ง ได้ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ คิว สอง ได้ หนึ่งแสนหกหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย คิว สาม ได้ หกหมื่นสองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ค่าทั้งหมดบวกกันจะได้ สองแสนสี่หมื่นห้าร้อยสี่สิบ จูล จบ โอเคนะ อันนี้ในโจทย์เขาเปลี่ยนเป็นกิโลจูลด้วย ก็คือคูณสิบกำลังสามนี่แหละ ถอยจุดมาสามจุดแค่นั้นเอง ไม่ยากนะ อ่ะ มาดูอีกข้อหนึ่ง อันนี้ง่ายอ่ะ ไม่สอนได้ไหมง่าย มาสอนที่มันยากดีกว่า หมดกี่โมงเนาะ สิบ สิบห้า สิบเก้า ห้าห้า สิบสี่ห้า โอ้ยจะหมดแล้ว อ่ะ อีกสักข้อหนึ่ง ข้อนี้แล้วกัน อ่ะ โจทย์บอกว่า ขันโลหะมวล ศูนย์จุดสองห้า กิโลกรัม แสดงว่าให้ค่า M มา ที่อุณหภูมิห้อง ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส เอา สองเจ็ดสาม บวก ยี่สิบห้า รอไว้เลย มันจะได้ สองร้อยเก้าสิบแปด อ่ะ ใส่น้ำอุณหภูมิ แปดสิบ องศา เอา แปดสิบ บวก สองเจ็ดสาม เอาไว้เลย จะได้เท่ากับ สามห้าสาม ปริมาณ ศูนย์จุดห้า กิโลกรัม แสดงว่าอันนี้เป็น M ของน้ำเนาะ ส่วนข้างบนตัวแรกเนี่ยเป็น M ของขัน ลงไปอุณหภูมิสุดท้ายเมื่อขันโลหะและน้ำร้อนอยู่ในสภาวะสมดุล ความร้อนจะเป็นเท่าไหร่ก็คือหา T อันที่สอง กำหนดให้ความจุความร้อนของขันเท่ากับ สามร้อยเก้าสิบ จูลต่อกิโลกรัม และความจุความร้อนจำเพาะของน้ำเท่ากับ สี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบหก อ่ะเราต้องพิจารณาปริมาณความร้อนที่คายออกมาและรับเข้าไปในระบบ โดยที่ระบบเนี่ยไม่สูญเสียพลังงานให้กับสิ่งแวดล้อม และระบบเนี่ยจะอยู่ในสภาวะสมดุลของความร้อนที่อุณหภูมิ T เนี่ย ซึ่งเราจะได้ว่าน้ำ แปดสิบ องศาเซลเซียสเนี่ย อ่ะ แล้วก็น้ำและขันโลหะที่อุณหภูมิสุดท้าย แล้วก็ขันโลหะ ยี่สิบห้า องศา ก็จะมี Q คายกับ Q รับ อ่ะ ดังนั้น ความร้อนที่น้ำร้อนคาย ใช่ไหมมันมีน้ำกับโลหะกับช้อนโลหะ น้ำร้อนคาย กับความร้อนที่ขันโลหะรับ ดังนั้นอันนี้มันเป็นเรื่องของอุณหภูมิใช่ไหมเปลี่ยนอุณหภูมิเราก็ต้องใช้สูตรว่า เอ็ม ซี delta T แต่ต้องเป็น เอ็ม ซี ของน้ำนะ น้ำร้อน ส่วนอันนี้เป็น เอ็ม ซี delta T ของขัน เราก็แทนค่า M ของน้ำคือ ศูนย์จุดห้า โจทย์บอกมาหมดเลยนะ C คือ สี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบหก ส่วนอุณหภูมิ อุณหภูมิมันเท่าไหร่ แปดสิบ ใช่ไหมของน้ำ ก็จะเป็น สามห้าสาม แต่ตัวที่สองเราไม่รู้ก็คือลบ T เอาไว้ เท่ากับ M ตัวนี้คือ ศูนย์จุดสองห้า M ของขันนะ ค่า C ของขันก็คือ สามร้อยเก้าสิบ ซึ่งเราไม่รู้อุณหภูมิตัวแรกของขัน ก็ T ลบด้วย สองเก้าแปด แบบนี้ อ่ะ ก็มาคิดเลข ศูนย์จุดห้า คูณ สี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบหก จะได้เท่ากับ เท่าไหร่ แป๊บนึงดูก่อน ศูนย์จุดห้า คูณ คูณ สี่หนึ่งแปดหก จะได้ สองพันเก้าสิบสาม และนี้เป็น สามห้าสาม เดี๋ยวเขาจะคูณไขว้ไปหนังสือมันรัด เดี๋ยวไม่เขียนวิธีเต็มให้ดู อันนี้ ศูนย์จุดสองห้า คูณ สามร้อยเก้าสิบ ก็จะได้เป็น เก้าสิบเจ็ดจุดห้า แล้วก็คูณด้วย T สองเก้าแปด เดี๋ยวเราจะคูณไขว้แล้วก็ไปลบจากนั้นเราคูณไขว้เข้าไปอย่างนี้ ตัวนี้คูณเข้าไป อันนี้คูณเข้าไป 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 ดังนั้น สองพันเก้าสิบสาม คูณ สามห้าสาม เนี่ยจะได้ เจ็ดแสนสามหมื่นแปดพันแปดร้อยยี่สิบเก้า ลบด้วย สองพันเก้าสิบสาม T ส่วนตัวนี้ เก้าสิบเจ็ดจุดห้า คูณ T ลบด้วย เก้าสิบเจ็ดจุดห้า คูณด้วย สองเก้าแปด ก็จะได้ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า ย้าย ย้ายยังไงดีไม่ให้มันติดลบยังไงก็ติดอ่ะอันนี้เป็นลบสองพันเก้าสิบสาม ที อันนี้บวกอยู่ย้ายมาลบ เก้าสิบเจ็ดจุดห้า ที ตัวนี้ลบสองเก้าศูนย์ห้าห้าตัวนี้บวกอยู่ย้ายมาลบเจ็ดสามแปดแปดสองเก้า สองพันเก้าสิบสามลบเก้าสิบเจ็ดจุดห้า จะได้เท่ากับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้าจุดห้า แล้วก็คูณด้วย ที ติดลบนะ อ่ะต่อมา เจ็ดสามแปด ถ้าย้ายข้างดีมันก็ไม่ต้องติดลบนะเนี่ย ไม่ <laughs> เป็นไรขี้เกียจลบสองเก้าศูนย์ห้าห้า อ่ะค่าจะได้ลบเจ็ดหกเจ็ด แปดแปดสี่ สุดท้ายเราจะหาค่า t เนาะเราก็ย้ายตัวนี้ลงมาหารก็คือลบ เจ็ดหกเจ็ดแปดแปดสี่หารด้วยลบหนึ่งเก้าเก้า ห้าจุดห้า ลบกับลบตัดกันหายไปแล้วค่าจะไม่ติดลบแล้วนะ คำตอบก็คือได้เท่ากับสามร้อยแปดสิบสี่ หน่วยเป็น เคลวิน <coughs> เอ้ย อ่ะถูกแล้วสามแปดสี่เคลวินทำไมค่าเขาไม่ค่อยตรงกับมิดวะ สองหนึ่ง ทำงานมาดูก่อนอ๋อพอมิดไม่ได้ใส่จุดค่ามาเลยไม่ตรงกันเนาะถ้าเราจะเปลี่ยนเคลวินเป็นองศาเซลเซียสใช่ไหม เราก็เอาสามแปดสี่ ลบ สองเจ็ดสาม สามแปดสี่ ลบสองเจ็ดสาม ก็จะได้เท่ากับหนึ่งหนึ่งหนึ่ง เซลเซียสจบ ค่ามันไม่ตรงกันเพราะมิดไม่ได้เขียนจุดนะเอาดูวิธีคิดไปก่อนลูก อ่ะโอเค เดี๋ยวมิดให้การบ้าน อันนี้แคปมาก่อน <coughs> วันนี้เราก็เรียนไปก็คือสองเรื่อง คือเรื่องของการเปลี่ยนสถานะความร้อนกับการเปลี่ยนอุณหภูมิความร้อน ถ้าเป็นการเปลี่ยนอุณหภูมิเนี่ยจะมีคำว่าความจุ ความร้อนจำเพาะ แต่ถ้าเป็นการเปลี่ยนสถานะจะมีคำว่าความร้อนแฝง โอเคนะไม่งงนะ เดี๋ยวไปแบบฝึกหัดไปลองทำดู ครั้งที่เท่าไหร่แล้วนี่ ครั้งที่แปด อ่ะมีได้ทำข้อหนึ่งสองสามแล้วก็ข้อสี่นะ โอ้ยใหญ่โตแล้วเลย ให้ส่ง วันเสาร์ ที่ วันเสาร์ที่สิบเอ็ด เดือนเก้าหกสาม ก่อน สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ นะ อ่ะโอเคไปพักได้ไปเรียนวิชาอื่นได้ลูก
สวัสดีครับ
สวัสดีลูก